คู่รักป้ายแดง นางร้าย พระเอก เปิดตัวอย่างเป็นทางการเข้ากันได้ดีมากๆ เปิดตัวคบหากันมาอย่างเป็นทางการค่ะพระเอกช่องเจ็ดนะคะ ในด้านของแชปวรากร กับนางร้ายอย่างไอซ์อาทิตย์ชนัน โดยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งสองก็ได้เปิดร้านอาหารแห่งใหม่นะคะ พร้อมออกมาเปิดใจเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ทั้งคู่ค่ะ โดยหนุ่มแชปเองบอกว่าไปขอพ่อแม่เขาแล้วเดทแรกเนี่ยพาเข้าวัดนะ คุณพ่อคุณแม่เองบอกว่าผมเองจะขอดูแลต่อนะครับ ทางด้านไอซ์ก็ประทับใจที่เป็นคนขยัน แม้ว่าจะอายุน้อยกว่าก็ตาม แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ ที่คบกันมาก็ไม่มีงอแงกันเลยนะ เข้าใจกันหมด ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางทีมงานต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ